กลับมาช่วงนี้เนี่ยก็ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูหน่อยนะคะว่าที่นั่นเนี่ยมีความคืบหน้าในการสร้างอ่างเก็บน้ำนะคะเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งไปถึงไหนแล้วนะคะ
ค่ะ
สองอำเภอคืออำเภอดอยหล่อแล้วก็จอมทองด้วยนะคะที่เขามีการเตรียมสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หอยนะคะเพราะว่าภัยแล้งเนี่ยลุกลามอย่างหนักเลยนะคะขาดแคลนน้ำจนไร่สวนเลือกนานะคะเอ่ออย่างไร่ลำไยมะม่วงเนี่ยเสียหายหลายพันไร่คุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
ทำให้เนาะทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาต้องจี้เรื่องนี้เลย
ก็ อืม ค่ะ คือมันเป็นปัญหาภัยแล้งที่เขาต้องพบเจอมาสามสิบถึงสี่สิบ
ค่ะ
ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความพยายามที่จะขอให้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หอยนะคะ แต่ว่าความคืบหน้านั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย เขาก็เลยเตรียมที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้มีการเร่งก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่หอยนะคะอ่างเก็บน้ำแม่หอยเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณผาพึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าหากมีอ่างเก็บน้ำแม่หอยเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่สองอำเภอก็คือที่อำเภอดอยหล่อแล้วก็อำเภอจอมทองอย่างที่คุณนยาบอกไป นะคะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหไปดูภาพใน ที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามาเนี่ยนะคะก็มีทั้งสวนลำไยที่ยืนต้นตายสวนมะม่วงที่มะม่วงเนี่ยร่วงหล่นลงมาเพราะว่าขาดน้ำ แล้วก็จะเอาภาพเหล่านี้เนี่ยไปให้รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมดูเลยนะคะจริงๆต้องให้อีกคนหนึ่งดูด้วยนะคะประธานกบอนะคะเพิ่งมีการประชุมน้ำโลกไปไม่นานนี้เองนะคะเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรียกว่ามีผลไม้ต่างๆที่ส่งออกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
คุณ คุณล่านะคะรองนายกอบต.ดอยหล่อเองก็บอกว่าลงพื้นที่ไปดูเนี่ยเสียหายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตีเป็นพื้นที่เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ไร่ค่ะส่วนอำเภออันนี้เฉพาะอำเภอดอยหล่อแต่ถ้าไปดูอำเภอจอมทองเนี่ย
ค่ะ
ห้าพัน กว่าไร่นะน้ำไม่พอจริงๆค่ะคือน้ำต้นทุนที่มีอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็คือ พื้นที่ของ จากน้ำแม่หอยนะคะที่ไหลลงมาจากน้ำตกแม่กลางแต่ว่านำน้ำมาใช้ก็ไม่ได้ทั้งหมดใช้ได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะว่าไม่ได้มีอ่างไว้กักเก็บปริมาณน้ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถูกปล่อยทิ้งลงในแม่น้ำปิงค่ะ
ค่ะ ทาง รองนายกอบต.ดอยหล่อเนี่ยนะคะ รวมทั้งชาวบ้านเองก็เชื่อว่าถ้าหากมีโครงการอ่างเก็บน้ำแม่หอยเกิดขึ้นนั้นก็มั่นใจว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ทั้งสองอำเภอได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้เห็นด้วยแล้วที่จะให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ เดิมทีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็มีแผนก่อสร้าง แต่ว่าเกิดความล่าช้าบางประการนะคะ คาดว่าอาจเป็นเรื่องของพื้นที่ก่อสร้างที่อยู่ในเขตของป่าสงวนแห่งป่าอุทยานแห่งชาตินะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ ได้มีความเห็นนะคะที่จะให้มีการก่อสร้างแล้วก็ยื่นหนังสือเร่งรัดให้มีการก่อสร้างโดยเร็วมาแล้วค่ะในส่วนของงบประมาณที่จะใช้ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หอยเนี่ยนะคะก็จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะแล้วก็ในสมัยโอ้โหมันเป็นโครงการตั้งแต่สมัยท่านประชามาลีนนท์นะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ทางกรมชลประทานเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หอยเนี่ยค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นตอนนี้คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติก็ได้เห็นชอบในหลักการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บางส่วนนะคะ เอ่อ ในท้องที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เอ่อ พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม ไร่ เพื่อให้กรมชลประทานใช้ประโยชน์ในการดำเนินการแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของบุญบั้งไฟในช่วงเดือนที่หกเนี่ยนะคะหลายๆพื้นที่ของภาคอีสานเนี่ยมีการจัดงานบุญบั้งไฟแห่พญาแถนเพื่อที่จะขอฟ้าขอฝนให้มีฝนตกลงมาเพื่อที่จะเตรียมการทำการเพาะปลูกนะคะเป็นฤดูการเพาะปลูกของทางชาวภาคอีสานนั้นนะคะก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแต่ว่าพอมันมีการจุดบั้งไฟเนี่ยตั้งแต่บั้งไฟแสนบั้งไฟบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนแล้วก็บั้งไฟล้านเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยมันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของภาคอากาศยานด้วยที่มีการได้รับผลกระทบใช่การบินต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบจากบั้งไฟรวมไปถึง
อืม ค่ะ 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 การบินต่างๆ
เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นมานะคะบั้งไฟไปตกที่หลังคาบ้านของชาวบ้านบ้างละแล้วก็เข้าไปในรถ
อืม โอ้โฮ
นะคะก็ทำให้มีการย่างสด
นี่นี่เป็น ขนาดรถนะคะ
ใช่
นี่เข้าไปปุ๊บเนี่ย โอ้ คนนั่งอยู่ไม่ทันได้วิ่งออกมาค่ะ ก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้แหละนะคะ
ค่ะ
ทำให้ต้องมีมาตรการป้องกันอันตรายจากงานบุญบั้งไฟ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะคะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย คุณวิเชียรปิยะวรากร อันนี้เป็นภาพที่กำลังเรียกประชุมผู้บริหารท้องถิ่น และปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทั้งจังหวัดหนองคายเลย เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ ซึ่งขณะนี้หลายพื้นที่ก็มีการจัดงานบุญบั้งไฟ ฉะนั้นจำเป็นจะต้องรีบ นะล้อมคอกก่อนเลย ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียนะคะ
ค่ะ อืมโดยตอนนี้นะคะทางจังหวัดหนองคายเนี่ยได้มีหนังสือคำสั่งเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วขอให้ท้องถิ่นทุกแห่งกำชับเข้มงวดในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะซึ่งก่อนจะจัดงานเนี่ยนะคะต้องมีการขออนุญาตจากทางฝ่ายปกครองก็คืออำเภอก่อนนะคะเนื่องจากพลุบั้งไฟเป็นวัตถุอันตรายที่ต้องอยู่ในการดูแลแล้วก็การได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนตามพรบอาวุธปืนค่ะ
อืม อันนี้จัดอยู่ในประเภทนั้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อืม ไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีการตรวจสอบก่อนว่า บั้งไฟอย่างนั้นเนี่ยนะมาตรฐานหรือเปล่าเอ่อเมื่อสักครู่นี้เห็นในภาพเราก็ไม่รู้นะคะว่าเวลาจุดไปแล้วต้องลุ้นว่าจะไปตกตรงใครนะคะแล้วก็เกิดการสูญเสียอย่างที่สุดทำให้ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็พบว่าจุดบั้งไฟเนี่ยนะคะมีประมาณ
ใช่
ห้าร้อยถึงหกร้อย บั้งนานถึง สิบ วัน และยังมีปัญหาเรื่องของการพนันบั้งไฟด้วย
ใช่ค่ะ ก็ข้อแนะนำนะคะ คืออย่าไปดูใกล้
ค่ะ
ต้องอยู่ห่างๆหน่อยเป็นกิโลกิโลอะนะคะ
นี่ขนาดเมื่อกี้อยู่ในรถยังเป็นโอ้โหยังมาถึงได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่ะ ก็หลายจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ปฏิบัติให้มีความปลอดภัยแล้วกันนะคะ ถึงแม้จะเป็นประเพณีช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่มีการจัดกัน แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของปัญหาขยะที่มีการไปทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็เป็นความมักง่ายของคนเหมือนกัน ที่จังหวัดนนทบุรีบริเวณอำเภอไทรน้อยบนพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่นะคะ ก็มีการไปพบนะคะ มีการนำขยะติดเชื้อมาทิ้งไว้นะคะ เป็นจำนวนมากเลย ซึ่งทางจังหวัดนนทบุรีเองจะมีการบริหารจัดการขยะติดเชื้อเหล่านี้อย่างไรนะคะ ไปติดตามรายงานของคุณปรีชาเพาะพูลและเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะใช้ถุงมือ จะมีชุดกันเปื้อนแบบนี้ ข้างในจะมีอีกชุดหนึ่ง ทุกคนที่ใส่ก็จะมีรองเท้าบูทแล้วก็ถุงมือ ถุงมือยาง แล้วก็เสื้อแขนยาว ข้างในก็จะเป็นขาสั้นแขนสั้น
มีถุงไม้ถุงมือใส่แล้วก็ เราก็เอานี้สับ สับแล้วก็ เอาใส่ตัวนี้ครับ
อ๋อ แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร
นี่สับพลาสติกนะครับสับ
ถุงพลาสติก
ครับ
แต่คือเราเราจะไม่ใช้มือสัมผัสเอง
ครับ ก็เอาตัวนี้เกี่ยวมาแล้วก็สับสับ ก็ใส่เป้ครับ ครับเราก็พยายามอย่าไปทำมันอย่าไปจับมันเลยครับที่ว่ามันสงสัยจะมันมีเชื้อมีอะไร มีอันนี้เราก็ ไม่เอาแล้วครับ ทิ้งไปเลยเคลียร์กบเคลียร์เราก็เอาแต่ที่ว่า ไม่มีแบบที่ว่าเชื้อโรคจะไม่มี เราก็เลยเคลียร์พวกนั้นเอามา
เสียงสะท้อนของคนเก็บขยะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีบ่งบอกว่าถึงแม้การมีอาชีพเก็บขยะขายจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือได้รับบาดเจ็บจากเศษแก้วหรือของมีคมก็ตามแต่อาชีพนี้ถือเป็นอาชีพอิสระเงินที่ได้มาก็จะนำมาเลี้ยงครอบครัวถึงแม้รายได้จะไม่มากมายเท่าไรนักขยะที่ถูกลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีกว่า สี่ร้อย ไร่ โดยเฉลี่ยการนำขยะมากำจัดอยู่ประมาณวันละ หนึ่งพัน ตันต่อวัน ขยะจำนวนมากเหล่านี้ทำให้ทีมงานสู้กับภัยลงพื้นที่บ่อขยะพร้อมกับตรวจสอบการบริหารจัดการโดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อมและแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ครับผอครับตรงนี้ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีฮะในเรื่องของเอ่อการกำจัดขยะพื้นที่ที่เรานำขยะมาทิ้งเนี่ยฮะประมาณพื้นที่กี่ไร่
ครับ เอ่อพื้นที่จริงๆทั้งหมดเนี่ยเราเอ่อซื้อมาเป็นระยะระยะนะครับ รวมเบ็ดเสร็จตอนนี้มีประมาณ สี่ร้อยห้าสิบกว่าไร่ ในพื้นที่ทั้งหมดนี้เราก็จะมีแยกเป็นพื้นที่ฝังกลบก็คือส่วนที่เห็นนี้
ครับ
อ่าฝังกลบปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ส่วนหนึ่งก็จะแยกเป็นพื้นที่การอ่าเก็บน้ำน้ำชะมูลฝอย ส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่ที่เราเอ่อเอาน้ำชะขยะที่อยู่ เราจะมีระบบสูบขึ้นไปไปบำบัดน้ำเสีย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามารดน้ำต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ของเรานี้ทั้งหมดเลย ไม่ได้เอาออกไปข้างนอกแม้แต่หยดเดียว
อ๋อก็ก็ก็คือการกำจัดของเราก็คืออันนี้ตรงพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยบ้านกี่ไร่ตรงตรงนี้ตรงนี้เลย
นะครับ ใช่ อ่าตรงนี้ประมาณ ร้อยยี่สิบไร่
ร้อยยี่สิบไร่เป็นขยะทั่วไป
อ่าเป็นเป็นขยะทั่วไปอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
อ่าไม่ไม่ไม่รวมถึงขยะกากอุตสาหกรรม ไม่รวมขยะอ่ามูลฝอยติดเชื้อนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็จะแยกมาตรงนี้เฉพาะรับจากไหนรับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับ
ครับ
ภายในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็จังหวัดเอ่อพื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่รอบๆจังหวัดนนทบุรีนี้นะครับ ส่วนในพื้นที่บางส่วนที่ฝังกลบไปแล้ว อย่างเช่นนี้ เราจะมีการพัฒนาปรับปรุงปิดพื้นที่ แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้คืนพื้นที่สีเขียวให้กับอ่าทางชุมชนตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ฝังกลบขยะอ่าเราให้ประโยชน์อะไรกับพื้นที่ตำบลคลองขวางบ้างเอ่อเราเก็บค่ากำจัดขยะเนี่ยน้อยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตันเท่านั้น ในใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราจะให้ตำบลคลองขวางเนี่ยไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้า บาทต่อต่อตัน
ครับ
ประมาณ หนึ่งพัน ตันต่อวัน เราก็จะให้องค์การบริหารส่วนตำบลอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ปีหนึ่งก็หลายล้านนะครับ
ครับ
เขาก็นำงบประมาณตรงนี้ไปบริหารจัดการอ่าบริการสาธารณะภายในเขตพื้นที่ของตำบลคลองขวางแห่งนี้นะครับเป็นการอยู่ร่วมกันโดยเอ่อเห็นแก่ประโยชน์
อืม
เขาเสียประโยชน์ เราก็ให้ประโยชน์กับเขาตอบแทนนะครับ
ครับ
อันนี้คือการอยู่ร่วมกันอย่างอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ครับอันนี้ก็คือเอ่อบ่อขยะที่เต็มละที่ที่ถมละที่ผอบอกว่านี่คือการปลูกต้นไม้ทดแทน
ใช่ฮะ คือฮะคืนพื้นที่ให้กับเขานะครับ ส่วนตรงนี้ที่กำลังฝังกลบเนี่ยคิดว่าน่าอีกประมาณสักสิบปี
ครับ
ก่อนที่จะมีระบบอื่นเข้ามาอ่าทดแทน เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของอ่าชุมชนเมืองแล้ว
ครับ
สังเกตได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของคนชั้นดีของคนทุกระดับ เพราะฉะนั้นในเรื่องภาคบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องการดูแลเรื่องสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องต้องจัดการให้ดีให้ได้มาตรฐานด้วยครับ
ครับ แล้วตรงนี้ในส่วนของถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าหน้าน้ำ
อือฮึ
เวลา เขาเรียกว่าเอ่อน้ำที่อยู่กับขยะที่ว่าเป็นเป็นที่ที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ ตรงตรงนี้ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
เรามี
เพราะว่าก่อนที่เรายืนอยู่บนเนี้ยก่อนที่จะนำขยะไปฝังกลบเนี่ยเรามีการออกแบบอย่างดี มีการปูแผ่น เอช ดี พี อี หนา สองมิล นอกจากนั้นก่อนที่จะปู เอช ดี พี อี ก็จะมีชั้นดินหนาเป็นเมตร
ครับ
เป็นชั้นดินเหนียว เพราะฉะนั้นการป้องกันน้ำไหลซึมไปสู่น้ำชั้นน้ำใต้ดินเนี่ยก็หมดห่วง ถามว่าน้ำช้าขยะไปไหน เราจะมีระบบสูบขึ้นมานะครับ
ครับ
สูบขึ้นมาไปไหน เอาไปบำบัดน้ำเสีย เรามีมีโรงบำบัดน้ำเสียตรงนั้น บำบัดน้ำเสียเฉพาะน้ำฉะขยะตรงนี้นะครับ น้ำที่เหลือจากการบำบัดแล้วไปไหน เราก็รดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกตรงนี้ มีระบบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำทุกหยดทุก
อืม
ไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย
ก็คืออยู่อยู่อยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้
ก็แต่ก็ก่อนเอ่อ
ส่วนส่วนเกินก็เอาไปบำบัด
บำบำบัด
อ่าฮะ
ก็คือสิ่งแวดล้อมที่นี่
ใช่ไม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 ่กระทบกระเทือนออกสู่ภายนอก
อืม
แล้วด้านนู้นเราก็จะปลูกต้นไม้ล้อมล้อมรอบไว้ให้นะฮะ ทุกจะเห็นได้ว่าล้อมรอบมาเนี่ยคุณขับรถมาข้างนอกจะไม่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นบ่อขยะเลยนะครับ
ครับ แล้ว ที่ว่าส่วนของกรมอนามัยที่ออกมาพูดถึงในเรื่องของขยะสารพิษ
เอ่อเป็นถ้าเอ่อถ้าเป็นขยะ ขยะเอ่อพิษทั่วไปที่ออกจากบ้านเรือนเราเนี่ยอย่างเช่นถ่านไฟฉายแบตเตอรี่
ครับ
หลอดไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเอ่อหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นเทศบาล อย่างเทศบาลนครนนท์เทศบาลนครปากเกร็ดเขาก็มีการรณรงค์ เอา อ่าสิ่งเป็นพิษเหล่านี้ออกจากชุมชนออกจากบ้านเราก่อนที่จะ อ่ารวมปะปนรวมมาทิ้ง กับขยะทั่วไปเนี่ยเขาจะคัดแยกให้ก่อน
คัดแยก
ทางเราทางอบจนนทบุรีเราก็จะมีโครงการที่จะ สร้างโรงเรือนสต็อกสต็อกไว้ให้คือแยกออกจากกันจากขยะทั่วไปเลย
ครับ
นะครับ ก็จะสต็อกไว้ให้เมื่อได้ปริมาณเพียงพอเราก็จะนำไปส่งไปกำจัดอย่างแหล่ง กำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมอีกทีหนึ่ง อันนั้นเป็นแนวนโยบายที่เราร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ที่ร่วมกับเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า ขยะทั่วไปแม้ว่าจะมีแต่ว่าเราก็ดำเนินการนโยบายคัดแยกออกออกไปแล้วนะครับแต่จะโปะปะปนมาบ้างก็คงจะมีอยู่บ้างอันนี้คือปัญหาที่เราจะต้องตามแก้ไปกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งเกษตรกร